ณตอนนี้เราก็อยู่ภายในพระวิหารที่มี ประติมากรรมนะพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรนะสูง 23 เมตร ประดิษฐานอยู่ภายในอาคาร ถือว่าเป็น ประติมากรรม indoor ที่มีความสูงที่สุดในโลกนะครับ แล้วก็รับชมกันเลยนะครับ
ก็ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่านนะ ที่กำลังรับชมอยู่ในตอนนี้ หลวงพี่พระชันวิทย์วรวิชโช เจ้าอาวาสวัดพระ Dhammakaya Mongolia ประเทศมองโกเลีย รองสหภาพพระธรรมทูตไทย รองประธานสหภาพพระธรรมทูตไทยในเอเชียตะวันออก วันนี้ก็หลวงพี่ก็ยังอยู่ที่ประเทศมองโกเลีย ท่ามกลางอุณหภูมิณตอนนี้เวลาบ่ายสามเนาะ บ่ายสามกว่าๆก็ <coughs> อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ
-16
-15 นะ
-16 เมื่อกี้
-16 นะ -16 องศาเซลเซียสนะครับ ก็บรรยากาศกำลังดีนะครับบรรยากาศรอบข้างก็ ขาวๆหิมะปกคลุมด้วยหิมะขาวสะอาดนะ แต่ว่าข้างหน้าก็อาจจะดำๆหน่อยนะ ฝุ่นลงนะลงมาหลายวันก็เลยอาจจะดำๆหน่อยนะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางครับ ไปแสวงบุญกันนะที่วัดกันดันวัดกันดัน Monastery ซึ่งเป็น ศูนย์กลางพระพุทธศาสนาแห่งชาติของประเทศมองโกเลีย วัดนี้ถือว่าเป็นวัดที่ ถือว่าเป็นวัดเบอร์หนึ่งเลยวัดเบอร์หนึ่ง วัดเอกวัดหลวงนะไม่ใช่วัดหลวงวัดเป็นวัดหลักนะวัดหลัก ของการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในประเทศมองโกเลีย กันดันนี้เป็นภาษาทิเบตแต่ว่า สวรรค์เป็นชื่อสวรรค์ของชั้นดุสิตนะครับ นะถ้าจะ ให้ชื่อนะเป็นภาษาไทยก็คงจะเป็นชื่อวัดดุสิตารามนะครับวัดดุสิตาราม วัดแห่งนี้ ทำไมถึงเป็นศูนย์กลางพระพุทธศาสนาแห่งชาติมองโกเลียเพราะว่าเป็นวัดที่รอดพ้นจากการทำลายล้าง ในยุค ปฏิวัติวัฒนธรรมนะในช่วงโซเวียตนะครับก็ช่วงนั้นเกือบ70 ปีนะก่อนปี 90 นะ ถึง ก็ไล่ขึ้นไปตั้งแต่ปี 90 จนถึงประมาณสักปี 1920 อะไรประมาณนี้นะครับก็ เป็นช่วงที่ ประเทศมองโกเลียนะครับ มีการปฏิวัติวัฒนธรรมเพราะว่ารับเอา ระบบการปกครองนะแบบคอมมิวนิสต์จากรัสเซียนะครับต้องบอกว่ามองโกเนี่ยเป็นประเทศแรกของโลกนะครับประเทศแรกของโลกที่รับเอาระบบการปกครองแนวคิดคอมมิวนิสต์สังคมนิยมเนี่ย มาเผยแพร่ ใช้ปกครองนะประเทศเป็นประเทศที่2ของโลกอ่ะขออภัยเป็นประเทศแรกของโลกนะครับอ่ะเดี๋ยวตอนนี้ไฟเขียวแล้วเดี๋ยวเราข้ามกันนะครับ นี่ข้างหน้าก็ เป็นถนนเอกเลยนะครับที่ เป็นเส้นคมนาคมสายหลักนะครับของประเทศมองโกเลียนะครับ โอเคตอนนี้เราข้ามถนนกันมาแล้วนะครับ ก็ เมื่อครู่เล่าว่าที่วัดแห่งนี้นะครับ ก็ ในยุคนั้นเนี่ยวัดวาอารามต่างๆในมองโกเลียก็ถูกเผาทำลายนะพระภิกษุก็ถูกฆ่าถูกประหารชีวิต ถูกยิงกะโหลกนะเยอะแยะมากมายนะถูกจับลาสิกขานะเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ เป็นเรื่องน่าเศร้านะสำหรับชาวพุทธนะ สำหรับชาวพุทธใน ไม่ใช่แค่เฉพาะมองโกเลียนะถือว่าเป็นเรื่องน่าเศร้าสำหรับชาวพุทธทั่วโลกเลยที่เกิดเหตุการณ์ แบบนี้นะครับ จน <coughs> แล้วก็วัดแห่งนี้ก็เลย ในช่วงหลังเนี่ยนะในช่วงหลังนะครับ ก็ มีการเหมือนแบบว่าให้วัดเนี้ยเหลือวัดเนี้ยเป็นพื้นที่เดียวนะครับ ไว้สำหรับจัดเป็นพิพิธภัณฑ์ จัดแสดงนะให้ชาวต่างชาติเนี่ยได้รับชมนะว่าอ๋อที่ประเทศมองโกเลียนะมีพระพุทธศาสนา แล้วก็มีนิมนต์พระไปนั่งสวดมนต์นะให้ชาวต่างชาติที่เข้ามาท่องเที่ยวในมองโกเลียเนี่ยได้รับชม ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางนะเข้าสู่ ซุ้มประตูหน้าวัดกันแดนนะครับ ซึ่งเป็น ศูนย์กลางพระพุทธศาสนาแห่งชาติของประเทศมองโกเลียนะครับ ก็ที่แห่งนี้ปัจจุบันนี้ก็ได้รับการบูรณะฟื้นฟูนะให้เป็น สถานที่เป็นศูนย์เรียนการศึกษาของสถาบันสงฆ์นะครับ แล้วก็เป็น ศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชนชาวมองโกเลียด้วยเช่นกัน สถานที่แห่งนี้ มีประติมากรรม indoor ที่สูงที่สุดในโลกนะครับ ก็คือ เป็นพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรในศิลปะแบบทิเบตนะครับ พระโพธิสัตว์ องค์นี้ที่ประดิษฐานอยู่ในอาคารแห่งนี้นะครับ เคยมีสร้างขึ้น เป็นองค์ที่สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ เมื่อปีพุทธศักราช 2533 เป็นสร้างขึ้นโดย ชาวพุทธนะครับพุทธศาสนิกชนชาวมองโกเลียก็ร่วมใจกันสร้างสืบเดียวกัน แต่ละวัดเขาก็จะมีแตกต่างกันไปก็คือวัดนี้ก็อาจจะเป็นศูนย์ศึกษาปรัชญาศูนย์ศึกษาเกี่ยวกับ วิชา โหราศาสตร์อีกที่หนึ่งอาจจะเป็นเกี่ยวกับแพทย์แผนโบราณอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อ๋อ อ๋อหลายๆอย่างรวมกันอยู่ในวัดเดียว
รวมกันเขาเรียกเป็น complex นะครับ ก็คือเป็นแบบของทิเบตอะไรเงี้ยเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แบบอยู่เกาะกลุ่มกันอุลานบาตอร์เป็นเมื่อก่อนเนี่ย เป็นชุมชนของพระภิกษุนะครับ เนื่องจากว่าชาวเผ่ามองโกเนี่ยเป็นชาวเผ่าเร่ร่อนนะหรือเรียกว่าเป็น nomadic นะครับก็จะมีการอพยพโยกย้ายถิ่นฐาน เพื่อเลี้ยงสัตว์เนี่ยต้อนฝูงสัตว์เลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับ ก็เลยจะไม่มีวัฒนธรรมของการอยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง จะไม่มีการสร้างบ้านแปลงเมืองอยู่เป็นหลักเป็นแหล่งนะครับเขาจะอพยพไปเรื่อยๆ ทีนี้พอพระพุทธศาสนาเนี่ยเข้ามาในประเทศมองโกเลียนะครับเขาก็ ชุมชนลามะสงฆ์นะครับพระภิกษุสงฆ์นะก็ได้สร้างวัดอารามเป็นหลักเป็นแหล่งนะครับแล้วก็ได้เลือกเขตชัยภูมิแห่งนี้ ก็คือเมืองอุลันบาตอร์แห่งนี้นั่นเองที่มีภูเขาล้อมรอบทั้ง4ลูกนะครับก็คือเป็นพื้นที่ที่มีภูเขาล้อมรอบเพื่อป้องกันกระแสลมได้ในระดับหนึ่งเมืองอุลันบาตอร์ก็เลยจะไม่หนาวนะไม่หนาวมากนะไม่หนาวมากนะครับดูจากสังเกตในปัจจุบันนี้นะครับที่เราเห็นอยู่นั้นนี้ก็ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะครับ
ไม่หนาวมาก -20 โอ้โห
นะฮะ
เข้าไปข้างในได้เหรอ
เข้าไปข้างในได้ครับ
วิหารอะไรพี่
อาคารแห่งนี้ก็คือเป็นอาคารหลักนะครับที่ประดิษฐานเป็นพระวิหารหลักที่ประดิษฐานองค์พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรเป็นประติมากรรม indoor นะครับที่สูงที่สุดในโลกนะครับเป็นพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรก็ ในฝ่ายมหายานนะครับเขาก็ถือว่า พระโพธิสัตว์ท่านนี้นะเป็นฝ่ายมหาเมตตานะครับ เป็นฝ่ายมหาเมตตากรุณานะครับ
พักก่อนนะ
เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับข้างใน
เขาเล่นสีเทสี colorful สวย
สูง 23 สูง23
เมตร
เมตร มหาเมตตากรุณาครับ โปรดช่วยเหลือโปรดสรรพสัตว์ทั้งหลายที่ ให้พ้นก้าวล่วงพ้นจากความทุกข์ที่ใดก็ตามที่มีความทุกข์พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรท่านก็จะสอดข่ายนะสอดข่ายพยานนะไปเพื่อที่จะช่วยเหลือโปรดสรรพสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นให้พ้นจากกองทุกข์นะครับอันนี้ก็คือเป็น ความเชื่อนะครับของใน คติของมหายานนะครับ ไม่นับ outdoor นะครับ indoor
เพราะว่ามีของปากีสถานอีกนะอันนั้น
อันนั้นคือ outdoor ไง
เอาดอง
อันนั้นคือ indoor ที่อยู่ในพื้นที่ปิดครับ มีมาก่อนเหมือนกันแล้วก็มาฟื้นฟูมาสร้างกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง ครับณตอนนี้เราก็อยู่ภายในพระวิหารที่มี ประติมากรรมนะพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรนะสูง 23 เมตรประดิษฐานอยู่ภายในอาคารถือว่าเป็น ประติมากรรม indoor ที่มีความสูงที่สุดในโลกนะครับแล้วก็รับชมกันเลยนะครับ โอมานิปะเทโฮ อันนี้เป็นภาษามองโกโบราณครับ
อืม ตอนที่เรียนมหาลัยคือเหมือน
เป็นแบบมากันเองครับมันมีแบบบางวิชาแบบอาจารย์ มีอาจารย์บางท่านไงเป็นลามะไง
อ๋อ
ก็อยู่ที่เนี้ยเขาก็ไม่ได้ไปมหาลัยเขาก็ให้มาเรียนที่นี่
อ๋อให้มาเรียนที่นี่เลย
ก็โทร บอกอ้าวเดี๋ยวมาเรียนที่ห้องนี้อ่ะเราก็นั่งรถไปจะเดินจากมหาลัยมาที่นี่ ทุกภาพที่ท่านกำลังรับชมอยู่นี้ที่ได้เห็นอยู่นี้ก็คือเป็นภาพวาดในศิลปะแบบทิเบตนะครับแต่อันนี้ก็คือเป็นในลักษณะของศิลปะแบบของมองโกเลียนะครับก็คือเป็นภาพที่อธิบายธรรมะนะครับเกี่ยวกับเรื่องของหลักปฏิจจสมุปบาทนะครับก็เป็นเกี่ยวกับวงจรการเวียนว่ายตายเกิดของเหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลายโดยทุกอย่างทั้งหลายทั้งปวงแล้วนะมี อกุศลกรรมนะทั้ง3อย่างคือโลภะโทสะโมหะโดยมีสัญลักษณ์เป็นไก่เป็นงูเป็นหมูนะเป็นสัญลักษณ์ของความโลภความโกรธความหลงนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเพราะว่า อวิชชาปัจจยานะก็คือนะเพราะความไม่รู้ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยจึงทำให้เกิดทุกข์แล้วก็ทำให้เกิดทุกขเวทนาต่างๆทั้งหลายทั้งปวงแล้วก็ทำให้เกิดการเวียนว่ายตายเกิดทั้งหลายนะครับ ในภพสามนี้นะครับถ้าหากว่าเราสามารถหลุดพ้นก้าวล่วงนะครับจาก วงจรการเวียนว่ายตายเกิดนี้ได้แล้วไซเราก็จะบรรลุมรรคผลนิพพานอันเป็นแดนอันเกษมนะครับอันนี้ก็คือเป็นภาพอธิบายธรรมะใน หัวข้อธรรม หลักปฏิจจสมุปบาทครับ
แล้วยักษ์ข้างบนนี้คืออะไร
ก็คือเป็นเหมือนเป็นชื่อเป็น เราขอเป็นกาลีอย่างเงี้ยครับเป็นธรรมบาลอะไรนะ ขณะนี้เรากำลังพาทุกท่านนะครับไปรับชมกับ สถานที่ที่เป็น บริเวณนะครับเป็นฮอลล์เป็นโถงประชุมสงฆ์นะครับที่ทุกๆวันนะครับท่านจะ มาท่านลามะที่นี่นะครับท่านจะมาสวดมนต์นะครับ
โอ้
ประชุมธรรมกันที่นี่ทุกๆวันนะครับตรงกลางนี้ก็จะเป็น มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สักยมุนีนะครับเป็น องค์ประธาน ในโรงประชุมธรรมแห่งนี้นะครับ แล้วก็มีพระโพธิสัตว์นะครับมีพระ18อรหันต์นะครับอยู่เป็น background ในฉากด้านหลังนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายมือก็นี่ก็เป็น พระพุทธเจ้านะครับแล้วก็มี พระศรีอริยเมตไตรนะครับ
สาธุอีก
ติดแล้วนะอุ้ย
สาธุ
ครับเรามา กราบสักการะนะครับ องค์พระ โบราณอาจารย์ของฝ่ายทิเบตกันนะครับ มาเริ่มด้วยในบริเวณเขตพื้นที่แรกนะครับ องค์นี้ก็คือท่านบอกึจองฮาปะ ท่านจองฮาปานี้ถือว่าเป็นผู้นำนะครับทางนิกายหมวกเหลืองนะครับ หรือมีชื่อเรียกว่านิกายเกรุปปะนะครับ ซึ่งเป็นนิกายเดียวกับของท่านดาไลลามะองค์ปัจจุบันนี้นะครับ ก็ถือว่าท่านนี้เป็นนิกายเป็นผู้นำนะเป็นผู้ก่อตั้งนิกายเกรุปปะนะครับ ก็เลย ตั้งอยู่ในเขต แห่งนี้ แล้วก็เบื้องซ้ายเบื้องขวานี่ก็เป็นศิษย์เอกมือซ้ายมือขวาของท่านบอกึจองฮาปะ ซึ่งเป็นพระภิกษุลามะของทิเบตนะครับ ครับเรามา ดูในบริเวณพื้นที่ หลักโซนกลางเลยก็จะเป็น พระ ศากยมุนีนะครับเป็น ประธานนะเป็นพระพุทธเจ้าองค์ประธานของวิหารแห่งนี้นะครับ เบื้องหลังก็จะเป็น มหาโบราณอาจารย์ทั้งหลายนะครับ เป็น 18 อรหันต์นะครับ ก็เป็นพระอรหันต์ที่มีชื่อเสียงในอดีตที่มีในทางมหายานที่มีการบันทึกเอาไว้ แล้วก็ตรงกลางเบื้องบนนี้ก็คือ พระวัชรธร พระวัชรธรนี้ใน ทิเบตนะครับ ในพุทธศาสนาแบบทิเบตเนี่ยบางนิกายก็ถือว่าท่านเนี่ย เป็นพระพุทธเจ้าองค์ปฐมนะครับ ถ้าหรือเป็นบรมพุทธเจ้านะครับ ก็คือเป็นพระเจ้าองค์แรกนะครับข
วัฏฏะสงสาร
องวัฏฏะสงสารนี้ครับ